สวัสดีค่ะ
ปอมแปม
สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะ
ล่าสุด
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจโมเจโอทู
ของไผ่ได้เนี่ย
Official พี่น้อง
นาโน่ ได้บอกหุงเขา
อ่ามื้อนี้เฮาอยู่ที่ อำเภอประทายนะคะ จังหวัด
มาเด้อค่ะมาเด้
นครราชสีมานี่พาไปเบิ่งสาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะพี่น้อง
อบัตรละเก้าบาทเก้าบาทค่ะ
หมอหุงเขาก้อนสิหุง
แม่มันเหลือท่องอยู่ได้แม่
ก้อนสิหุงเขาเครื่องมันหุงเขานี่มันได้
ท่องกับนี่
อ่า
เอ็มที่บอมแบมไปวันเกิดทั้งปีก่อน
ก่อนก่อนก่อน ก่อน
ขอบคุณค่ะงามอยู่แม่งามแต่งหน้ามันก็เป็นตะเบิงอยู่ได้
นะว่าที่มิสแกรนด์ยโสธร
เก้าบาทค่ะเก้าบาทค่ะพี่น้อง ซอยเหลืออีกได้ค่ะซอยลูกสร้าง
อันนี้พี่ฮอตดีจ้ะพี่น้องอืมขายบัตรยังล่ะนี่
ก็ได้ไปดีผู้ รางวัลไงเพิ่นลงหลายแล้วเด้อพี่น้องคืนนี้เป็นคืนที่สองนะครับเนาะเมื่อคืนนี้รัตนศิลป์พี่น้องมื่อนี้สาวน้อยลำเพลินโชว์เด้ออีเมลเฮาเฮ็ดบุญน้ำกันแล้วตั้งไปฟังหมอลำนะครับมื่อนี้จัดให้พี่น้องทั้งนี้ฟังลำดีมักมวนเออมักเตยก็ได้ฟังเตยมักลำก็ได้ฟังลำสาวน้อยลำเพลินโชว์เฮาบ่คือไผครับ
พี่ฮอตดี
รับรองว่าพี่น้องบ่ผิดหวัง
ไปซื้อบัตรแน่
กับผลงานการแสดงเบิ่งแต่เด้อที่บ่ค่อยรถเหลี่ยมยากๆ
ไป
เลขเข้ามาเลขเข้ามาค่ะยี่สิบบาทยี่สิบบาทค่ะทุกอย่างยี่สิบบาทค่ะ
ไปซื้อ อ่ะเร็ว ไปซื้อแน่
เอาสองใบ พี่คนนี้หล่อไหมลูก นี่ค่ะ
อ่ะ มาจะไปซื้อให้ไปซื้อเขาไม่อยากเขาบอกอ่ะไทยจะมือกันได้ไปเร็ว
ซื้อแล้วซื้ออีกซื้อแล้วซื้ออีกค่ะดวงก็ต้องไม่ขึ้นไม่ลงค่ะลงค่ะอาจจะดวงลงเลยอาจจะดวงขึ้นค่ะเส้น
ไปซื้อ ไปซื้อ
ส่วนมากก็มีแต่โล่งแหละมามาสร้างกระจายอยู่
บอกเดี๋ยวนี้ไปซื้อ
ก็ติดคุณแน่แต่พอได้ท่องก็จะได้
โอเรียนต่างสะดอคอทับบุญในมะมาหัน
โอ้ก็หลายโพดนะลังโพดกระได
แม่นไปซื้อ
จับสามเทียมามา
เจ๊หมูเจ๊หมูมาแล้วค่ะเจ๊หมูพี่ดาวนี่ค่ะมาเลยค่ะมาเหมาบัตรเลยค่ะ
พี่ดาวนี่ไปซื้อ ไป พี่ดาวนี่ พี่ดาวนี่ไปค่ะเร็วๆ
ทุกอย่างยี่สิบค่ะจักรยานก็ยี่สิบค่ะหมอของเราก็ยี่สิบ
คนละร้อยเออ
ห้องก็ยี่สิบค่ะ
ใช่
เลขเข้ามาเลขเข้ามาค่ะ
ถ่ายมือถ่ายมือค่ะ
โอ้โหมาแล้วสองร้อย
ขายอะไรคะขายอะไรคะ ขายอะไร
สอยดาวค่ะ
สายดาว
ใช่ค่ะ สองร้อยค่ะพี่จัดการ
เนี่ยเนี่ยไปจูงจักรยานให้ยังได้อีกตีหรือขั้นเก่าขอเปลี่ยนสีบอกขั้นเก่าตี
เป็นพี่ฮอตดี้
ครับผม
ที่มันได้อีกพี่มันเป็นสันดอก
อีกห้า
มันวันนี้สิพาไปลงปลา
ลุกเด้อ
อ่ะสองคนนี้คือขายดีแท้
เอาไม่มีผู้ซื้อก็ยืนเบิ่งกันบันหมู่เฮา
นับ เอาผมนับให้บ่ถือนี่
เฮาไก่เพิ่นมาขายบัดนี้เฮาไปซื้อบัดนี้
สองร้อยจะได้อะไรมาลุ้นกันจะมีจะดวงลงในช่วงนี้
มาม่าครับหนึ่งโหล ปากเสียผมดูได้เนาะ
ถ้าไอ้ท่านกับพี่นะอายได้จะจะไปจับถือมามาเด้อ
โอ้รางวัลไงเอาลงเบิดเลยพี่น้องลงหลายแล้วลงหลายแล้วอีไม่ได้ตัวได้บัตรอยู่ในวัดตัวก็ได้เออตัวก็ได้อยู่ในวัดตัวก็ได้กับเป้าข้อมือไปเลย
จับค่ะจับยังไงอ่ะ ไปดูไปดูหุ่นก่อนไปหุ่นก่อน พี่ ถามเพิ่น เหรอ
ตัวตัวก็ได้เอาลงเบิดแล้วรางวัลไง
เอ๊ะเฮ็ดยังไงค่ะนี่
ลงเบิดแล้วเออไงก็มามาก็จะเป็นขนมมันขนมยังพอไงก็มามาห้องแล้วเก้าแม่มันจะไปหาซื้อทางเขาก็ขายเดี๋ยวนี้
ซื้อบัตรมาแล้วเห็นไหน อ่าซื้อแล้ว
ยี่สิบบาทค่ะยี่สิบบาทค่ะ
ซื้อแล้ว
คุณจะผู้ขายก็อิ่มแล้ว
อ๋อแล้วเขาจับแล้วเขาค่อยเอาบัตรไปพูดเหมือนเนาะ
เดี๋ยวแข่งอายุดี
แต่จะไม่กันแล้ว
โอ้แต่คุณพี่แม่เด้อพี่น้อง
ดาวจะเดียวกัน
เอาเอาจะได้จังย่างไก่เว้ยๆเป็นสั่งละ มาเจ้าบาง
นี่ค่ะ นี่เอาอะ
มาแต่ใส่
มาจากข้างนอก
พวกเราน่ะล่ะเพิ่นย่างไปเยี่ยมซื้อ
กันแล้ว
เพิ่นย่างออกไปซื้อ
ใครละยี่สิบค่ะ
ยี่สิบบาทค่ะซื้อวันนี้ถูกหวยวันที่สองนะคะคุณแม่
ใครละยี่สิบ อ่า
จ้างเพิ่นก็บ่ซื้อเพิ่นเป็นซื้อแม่
ใครละยี่สิบ
เอ๊
คุณพี่คะ เอา
นั่นเห็นบ่เชื่อบ่น่ะผู้เก่าเลยบ่ย่างเชื่อมาหมองเก่าเห็นบ่
เอาคืองานสูง
มาลุ้นกันไปพุ่นเนี่ยมาลุ้นกันว่าสิได้อีหยังพี่น้อง
ย่างไปเลยพวกมาถาม
สองร้อยนะคะ
ว่าจะไปบอกตั้งพื้น
เอามอไซค์นะจ๊ะเอามอไซค์
คนเห็นมาบอกตั้งพี่เขาขายบัตรพี่เนาะติดไปแล้วแต่ตั้งไหนเนาะ
เอามอไซค์เด้อ
ศาสนาสีบุญตองเอ้ย
นี่มี อันยาค่ะพี่น้องเบิ่งนี่สองร้อย
อ่าเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็กำลังมวนบ่เด่นก็ได้บ่ได้ไปกินน้ำกำลังเด้อ
สองร้อยอ่ะ
มาม่า
ว้ายมาม่าคืออันพี่ท็อปไว้หรือดูหันพี่ท็อปว่าเอามาม่า
นี่อย่างนั้น
มาม่า
เอาอีก ที่สอง
ฮะ
ที่ผู้ผมแจก
ใส่
แก้วใส
จากกันไปพอกันที่นะพี่น้อง
แก้วใส
เอาของแม่จะเพิ่มแค่ท่านในเบิ
เด้อเดี๋ยวผมจะทราบครับพี่น้อง
อ่าเดี๋ยวถือไปก่อน
ร์ดแค่เบิร์ดก่อนแค่
กีฬาไทยก็เดี๋ยวก็ว่าดีอยู่
นี่ยังมีหมายเลขหนึ่งคืออย่าง
ไม่ในหนึ่งก็ได้ไง
หมายเลขสาม
กีฬากีฬาเพื่อนแบบ
ถามได้กระมัง
หมายเลข
เพื่อนแบบนี้หรอ
โอ
มีรางวัลไหม
้
มีกัน
เฮ้ยนี่อย่างนั้น
เฮ้ยอะไรอ่ะ
สามนาทีสุดท้ายครับ
อะไรอ่ะ
กระปุกอีหยัง
สามนาที
กระปุก
พลาสติก
สุดท้ายรีบศิลปินเอา
พลาสติกพลาสติกใหญ่
อะไรนะ
กระปุกพลาสติกใหญ่ดิแม่เนาะ
พลาสติกใหญ่
ก็น้ำแข็งไง
กระปุกพลาสติกใหญ่พะนะ
อ๋อ กระปุกคือกระติก
ปุกกระติกไงกับกระติกน้ำร้อน
คือกระติก อ่าน
สบู่
อ่านเบิ่งอาจารย์ดู
โอ้กระติกน้ำเย็นบ่
กระติกบอ
อ่ะถือใบแดงเดี๋ยว
เดี๋ยวหนุ่มเบิ่งให้
เออเดี๋ยว
ปล่อยเลย
หาเจรเจ้ามันสิหลงกัน
ขอเรียกจักรยานเรื่องป่า
เออ
แม่นเดี๋ยวสิไปหาเองดอก
อันไหนอีหยัง
ข้าวสารค่ะข้าวสาร้
ข้าวสารโอ
ข้าวสารอาหารแห้ง
ค่ะ มาม่า
มาม่า <laughs> พี่ท็อป มาม่าพี่ท็อป
นี่อย่างนั้นนี่อย่างนั้นนี่อย่างนั้น
อามาละมาเอา
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไร
ศิลปิน
เสื้อยืดคอกลมอันนี้อะไร
ผ้า
ผ้าสิ้นมี
ว้า
ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับขอบคุณ
ว
ไปไทย
เลิศเลิศยังไม่ทันเบิดยังเบิดไป
พี่น้องสายบุญเนาะทุกทุกท่านเลย
ไปไป
ได้อีกใครหนึ่งไม่นอดิ
ยาปุ๋ยยาต้าลูกเจ้าเด้
นี่ใครนะ
อุ้ยดาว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 
อนะครับที่มวลน้ำกันเฮ็ดบุญน้ำกันครับใจ
นาฬิกา
อุ้ยเลิศ
ใจผู้หนุ่มจากผู้ใดใจใจ
หายใส่ละ
มันเนี่ย
ดีแท้จักรยานยนต์
ลุ้น
คุณเคยเป็นสปอร์ตเดียว
ลุ้น
<laughs>
อ่าเดี๋ยวไม่ไม่จางเบิ่งยับ
โอ้ ยอย่างนั้นก็เป็นภาษาเขียน
ตึม
เอาสองโมง
ไม่ยัง
นี่ยังอ่ะ
เอาตัวนี้แล้วก็เอา
นี่ยัง
สร้อย
ใจคอทองคำอ่ะอีลิติ
ขอรับ
ก๊อปไหนก๊อปก๊อป
ไม่ยังล่ะ
ใส่ใส่ยังใส่ยังอ่ะ
อีลิติ
ไม่ยังล่ะ
ใส่ยังอ่ะ
อ่า
สร้อยคอสีทอง
ใส่ขอสีทอง
รุ่นท้ายแล้วนะครับอันนี้เจ้าจะเตรียมตัวเด้อถึงเวทีพร้อมกันนะครับ
คือบอกสร้อยคอทองคำ โอ้ยเพื่อนดีใจเบิด
หากว่าบริเสียสั่งบ่พ่อ
ใส่ก็เนาะ
คือว่าสร้อยคอว่าสร้อยคอทองคำเฮ้
ขอบคุณหลายๆอีพออีแม่เฮาทุกทุกคนนะครับที่เดี๋ยวพี่น้องรอก่อน
ย ไปดาวเพื่อน
ใส่เนาะ
นะ
เออ
แล้วก็ส่งลง
ปีเก็บใจไว้ตายมาเป็นได้สร้อยคอทองคำ
มือได้แต่มาม่า เรามาเราได้หมอของเขาก็เพราะเราที่กับพก
เอากล้องว่าพี่เน่น
อุ้ยดีแท
ได้เจ้าหน้าที่ได้หมอเขาพ่อได้เขาไป
้ เต้
ยังขายอยู่แบบนั้น
ใจจะมือค่ะนี่ใจจะมือ
เอามาพี่น้องมายังขายอยู่ด้วยแต่ว่าศิลปินที่เฮาสิขอโตขออนุญาตนะครับ
เนี่ย งานจะมือ ของเขาบ่
ทำไงเลยจ้ามักแห้งกับโจ๊กแห้งมักคอยกับโจ๊กคอย
ไม่สุกพอดี
แต่ว่างการโจ๊กกับลูกแต่ว่า
สวยข้อสีทองอันนี้แม่นนี่บ่
นี่เด
อุ้ยไปเลิศแท้
ไม่ลอกไม่ดำ
จำนำไม่ได้ เออเอาไปให้บอมแปมมึงเอาไปให้บอมแปมมึงเอาไปให้บอมแปมมึงนี่
จับนะ อ๋อของแท้
เอาไปโชว์นะคะ
เอาไปโชว์
จะปากจะปากมาหาไปบอกกันที่พูด
เดี๋ยวเราเอา
เป็นไรท้อง
นี่ครับ ต้องเอาไปให้บอมแปมมึง
พี่น้อง
ใส่กันอันอย่างก็กระติก
ไปพ่อกันเวทีเด้อนะครับเดี๋ยวคณะลูกกันจะ
ไอ้บอมแปมไปเลย
เออ
เข้าหนึ่งแป๊บหนึ่ง
มอบบอมแปมเลย
หลายบาทให้ไปซื้อน้ำต้นตา
เออเดี๋ยวของพ่อนี่มือ
หลายบ่แค่ไม่ถูกก็
อุ้ยถือไปสิบอมอย่าเพิ่งบอกว่าของปลอมนะ
มาขึ้นหลายๆเนี่ย
แต่เป็นรุ่นที่ไปน้ำโม
อันนั้นดีเด้อันนี้ยังก่อกระติก กระติกไง กระติกไงมันสิ
กันว่าว่าทีนี้ก็ไปซื้อได้แบบนี้
มามา
กันว่าทีนี้เรา
ปลาคนหนูได้แล้วหัน
ได้
คุยเลิศอ่ะ
ยังขายอยู่เด้อยังขายอยู่กองอเมริกันหรือว่ากอง
นะ
ตกใจกูบอกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกูตกใจหมองใส่ข้อสีทองสร้อยทองทองคำ
ยกไหเขายังขายอยู่ครับแต่ว่าทีมศิลปินขอโตเขาไปเก็บโตนะครับ อ่า อีพ่ออันคณะกรรมการเท่าครับมีเปิดงานมีเปิดงานอยู่เนาะมีอยู่นะครับเนาะสามทุ่มเพิ่นเข้าไปนะครับเด้อครับขอบคุณครับเดี๋ยวอันอ่ะพี่บอสเชิญก่อนถ่ายรูปก่อนอ่าโอเค ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ปาดเบิ่งพี่น้องบู๊เลิศคัก เลิศแห้ง เลิศเลิศคักไปรับมอบเลยรับมอบเลย
ก็กูต้องมาพี่
ใต้ความหลา
อุ้ยเลิศเลิศมากเลย
ไอ้รูปสิ
มาถ่ายรูปสิ เออเอาประกาศเนี้ยประกาศเนี้ยประกาศเนี้ยเจหมูเจหมูเจหมูได้ใส่ข้อทองคำประกาศเนี้ยบอกเขาประกาศ
โอ้ตายตายตาย
เจหมูมอบต่อให้น้องบ๊อบแปมเด้อ นั่นน้องบ๊อบแปมใส่ข้อทองคำมาสิเด้อ
ขอบคุณครับขอบคุณเด้ออีแม่ขอบคุณหลายๆครับแม่คณะกรรมการทุกท่านครับ
ไป
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณหลายๆปีหน้าพ่อกันอีกเดี๋ยวผม
ไป ไปบอกเพื่อนประกาศ ไปบอกเพื่อนประกาศได้ดิ
เวทีเด้อ
ปอมแปมปอมแปม
ออกแล้ว ใส่เบิ้งประกาศเบิ้งนู่นแม่นบอก
จับได้เสือข้อทองคำนี่ว่าหันนี่สองร้อย
ให้ได้นี่ อ๋อได้อีดีอ่ะ
สิมอบให้ปอมแปมนะ
ปอมแปมมามอบให้หน่อย
โอ้โห
ให้ปอมแปมเหรออ่าปอมแปมเอาแล้วโอเคปอมแปม
ปอมแปม กัดเบิ่งก่อนกัดเบิ่งก่อน
ห้ามลอกเด้อ
โซ่โซ่
ถามเพิ่นเบิ่งเนี่ยถามเพิ่นเบิ่ง
โซ่มันเป็นสอย
สโลแกนนี่ยังก็ใส่อันนี้ไหม
แกนยังก็แม่
ไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้
ไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้
ไปขายกับบอกกันสั่งสารเลย
นี่ยังนั่นก็ได้หมา
อุ้ยปลาโชคได้หมา
เอามา
อุ้ยเลิศเบิ่งนี่ค่ะ
เมื่อกี้นี่ร้อยนึง
ว่านซื้อน้ำปอมแปมสองร้อยมอบเลยนี่มอบเลย
ผู้ใดที่ซื้อ
นี่แม่ปลาได้
บ่แม่นคน
ไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้
ดีใจเบอร์ตอนแรกเปิดขึ้นสร้อยคอทองคำมานะ
ผมแปมขายให้ปลาแม่มัน
เอา นี่ก็ซื้อน้ำปอมแปมเหมือนกันสองร้อย ไปไปพ่อกันนะฮัน ปลาโชค บายบายค่ะพี่น้องผู้สุดยอดได้
ได้ตุ๊กตาแล้ว
พี่น่ะได้หลายอันอยู่พี่หน่อยเห็นบ่ ซื้อสองร้อยคุ้มค่าซื้อน้ำน้องฟอนครับไปปอมแปมเมื่อกี้ น้ำปอมแปมได้ซื้อคอทองคำ
เอาปลาได้กินหลาย
เตเออเป็นไรพี่น้องเด้อเจอกันนะฮันค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ